บรรยากาศกาแฟเช้าๆวันนี้ สดชื่นนะริมคลองดูฮะ อยู่กับธรรมชาติเป็นแบบนี้แหละ มีความสุขฮะ เห็นไหม ต้นมัลเบอรี่หรือต้นหม่อนโอ้โห <coughs> ลูกดกมากๆเลยฮะนี่ ปลูกไว้ริมคลองนะ สดชื่น
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าๆกับน้าเล็กอีกแล้ว ตื่นเช้ามาก็กาแฟสักแก้วนะ เดินชมสวนเดิน ชมธรรมชาตินะ จิบกาแฟยังมีความสุขกับธรรมชาติ เราจะเห็น ต้นไม้ในสวนของเราเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็เป็น มัลเบอรี่ฮะนะปลูกไว้หลังแฟลตนะ ก็ อยู่ข้างๆคลอง ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็ หาศัตรูพืชเนี่ย ยากนะ ก็ไม่มีแมลงอะไรที่เขา มา กินอะไรนักหนา พวกหนอนพวกแมลงก็ไม่รบกวน แถมผลผลิต ก็ถือว่า ให้ดีด้วยนะ ปลอดสารด้วยนะ ก็ ประมาณสัก3 เดือนครั้งนะปล่อยให้มีลูกเนี่ย ก็จะได้ลูกที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ หลายคนก็บอกว่าเรียกว่ามันเบอรี่นะบางคนก็เรียกว่าหม่อนลูกหม่อนนะ สมัยเด็กๆแม่เลี้ยงไหมเนี่ยเลี้ยงหม่อนเนี่ยโอ้ ก็เนี่ยแหละนะเก็บใบหม่อนเนี่ยแหละไปเลี้ยง ตัวไหมนะ เป็นตัวหนอนนะ เขากิน โอ้ ก็สนุกดีฮะนะเราได้เห็น วิวัฒนาการของ ตัวหม่อนตัวไหมนะ ตั้งแต่ตัวเล็กๆเป็นหนอนตัวเล็กๆนะ แล้วกลายเป็น ดักแด้นะเข้าฝักนะ แล้วก็ เอาไปสาว ดึงไหมออกนะ ก็เอาไปทอผ้าไหม ส่วนที่เหลือเอาไว้ทำพันธุ์ก็จะเป็น ในฝักนะเขาเรียกว่า ไม่แน่ใจเรียกว่าฝักอะไรเป็น ก็เป็น ฝักหลอกหรืออะไรประมาณนั้นแหละนะ นั่นเลยก็ห่างมานานสัก50 ปีแล้วจำไม่ได้ละนะ นั่นแหละ ข้างในก็จะมีตัวดักแด้แล้ว มันก็จะค่อยๆกลายเป็นผีเสื้อนะ เป็นผีเสื้อตัวสีขาวๆนะ เหมือนจะมีปีกแต่ไม่บินฮะ แล้วก็ใส่ไว้บนกระด้งแล้วก็ครอบมุ้งไว้ นะ แล้วเขาวางไข่ พอวางไข่ก็จะ นั่นแหละออกมาเป็นตัวหนอนแล้วก็เป็นวัฏจักรของการเลี้ยงหม่อนไหมอยู่อย่างนี้แหละ นี่แหละ ตอนเด็กๆเราก็ได้เห็น พวกนี้เราก็จะจำนะ มันก็จำฝังใจจำฝังอยู่ในสมองส่วนลึกของคนเรานะ คนเราถ้าได้สัมผัสอะไรตั้งแต่เด็กๆนะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เหมือนกับน้าเล็กเนี่ย ในสมัยเด็กเนี่ย ได้สัมผัสอยู่กับธรรมชาตินะ พออายุเริ่มมากนะ เราผ่านงานผ่านการหรือว่า เริ่ม ถึงวัยเกษียณเราก็นึกถึงธรรมชาติของเราเราอยากกลับไปอยู่แบบนั้น คือย้อนสู่วัยเดิมนะ ก็เป็นแบบนั้นนะ เป็นตามวิถีนะสูงสุดคืนสู่สามัญ ส่วนใครที่ อยู่ในเมืองเกิดในเมืองเกิดบนตึกนะอยู่ชีวิตในตึกรามบ้านช่อง ก็อาจจะ มองว่า สิ่งที่ น้าเล็กพูดถึงก็คือบ้านนอกนะ หรือว่ามันอยู่ในป่ามันเป็นอะไรที่ มันยากที่จะไป เรียนรู้ยากที่จะไปสัมผัสหรือว่ายากที่จะไปอยู่แบบนั้น เพราะความไม่คุ้นเคยไง นั่นแหละ แต่ถ้าใครที่คุ้นเคยกับท้องไร่ท้องนาเนี่ยมันจะ สัมผัสได้ เวลาเราไปได้กลิ่นของ ดินกลิ่นของขี้ควายขี้วัวอะไรอย่างนี้กลิ่นของฟางเราจะสัมผัสได้เลยนะ ได้ไปสัมผัสกับ แหล่งอาหารผลไม้อะไรต่างๆที่อยู่ใน ตามท้องไร่ท้องนา เราจะมีความสุขเราจะทำให้นึกถึงวัยเด็กนะ เนี่ยแหละอีกไม่นานนะอีกไม่นานนะน้าเล็กก็คงได้กลับไป ใช้ชีวิตแบบนั้น นะไปมีความสุขกับธรรมชาติของเราแบบนั้น แล้วก็ ตั้งเป้านะมีเป้าหมายก็คือ การแบ่งปันการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เรามีให้กับคนรุ่นหลัง นะคือไม่อยากจะให้ สิ่งที่ดีๆหรือว่า ความรู้ที่น้าเล็กมี มันสูญหายไปนะให้มันไม่อยากให้มันตายไปกับน้าเล็ก ความรู้ที่ได้จากการดำเนินชีวิตการทำงานมาหรือประสบการณ์ ก็จะเอาไปสอนคนรุ่นหลังนะที่ สัมผัสกับน้าเล็กหรือว่าใครที่อยากจะเรียนรู้ นะน้าเล็กก็จะแบ่งปันให้ นี่แหละเวลาจิบกาแฟน้าเล็กก็จะ คุยไปเรื่อยนะ คนที่ ชอบสไตล์น้าเล็ก ก็โอเคคนที่ไม่ชอบก็กดผ่านได้นะ เราไม่ว่ากันนะ ใครที่ชอบก็กดติดตามกันนะ ว่าเรามองถึงอนาคตยาวๆนะ เราจะมาช่วยกัน นะ ในการ สืบสานนะถ่ายทอด องค์ความรู้ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับคนรุ่นหลังต่อไป หรือว่าใคร อยากจะให้น้าเล็กพูดถึงเรื่องอะไรนะ ก็คอมเมนต์มาได้นะ ถ้าน้าเล็กมีประสบการณ์น้าเล็กก็จะเล่าให้ฟัง นะยามเช้าๆนี่บรรยากาศมัน สดชื่นจริงๆเนี่ยมารับแสงแดด นะ เพื่อให้ร่างกายได้สังเคราะห์วิตามินดีนะไปบำรุงกระดูกกันบ้างนะ อย่าอยู่แต่ในร่มเกินไป นะ กระดูกเราจะอ่อนแอนะฮะ มีโอกาสก็ปลูกกันไว้บ้างฮะนะนี่ พวก ต้นหม่อนเนี่ย ไม่ต้องเยอะปลูกไว้สัก 2-3 ต้นนะหรือบางทีต้นเดียวก็กินกัน ตลอดทั้งปีได้นะ และกินตลอดทั้งชาติด้วยเพราะว่าพวกเนี้ย มัน ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลี้ยง รากลงดินแล้วต่อไปก็คือตัดแต่งลำต้นแค่นั้นเอง พอออกดอกหมดลูกหมดผล ก็ปล่อยให้เขา ออกใบเลี้ยงลำต้นเขาเลี้ยง นะสะสมอาหาร พอสมบูรณ์เต็มที่เราก็ตัด ใบทิ้งนะตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งตัดใบ เอาใบไปใช้ประโยชน์ นะทำชาใบหม่อนก็ได้เอาไปเลี้ยงปลาก็ได้ ทำปุ๋ยก็ได้ หลากหลายนะฮะ เนี่ยประโยชน์สารพัด หรือเอาไปทำอาหารบางคนทำไป แกงใส่ปลาแกงใส่ไก่มันก็ได้นะเนี่ยพวกนี้ พอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้ว ไม่นานก็จะแตกยอดใหม่แตกกิ่งใหม่แล้วก็จะออกผล นะ ยิ่งถ้าเราบำรุงปุ๋ยด้วยเป็นปุ๋ยพวก มูลวัวมูลควายเนี่ยพวกนี้ มันก็ทำให้ เราได้ ผักอินทรีย์หรือว่าผลไม้อินทรีย์กินนะ เนี่ยธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติแล้วมีความสุข อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จิบกาแฟก็คุยกันเพลินๆนะ กับน้าเล็กในบรรยากาศแบบนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ